สวัสดีค่ะทุกคนมาจะมาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับผ้าแบมเบิร์ดลายนี้ก็ก็สวยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากได้ผ้าลายแบมเบิร์ดลายช้างลายอื่นๆลายแฟชั่นลายกระแสอันนี้แบมเบิร์ดนะคะหน้ากว้างเขาจะอยู่ที่สี่สิบสี่นิ้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูลายผ้าเขาสวยมากค่ะชิ้นใหญ่นี่ นี่ลายนี้ค่ะเดี๋ยวส่วนช้างนะแม่คะจะให้ดูเป็นลายช้างไปก่อนนะคะ แบมเบิร์ดลายช้างอยู่ที่เก้าถึงสิบหลานะคะ นี่ มานี่เลยอันนี้สีน้ำเงินเมื่อกี้สีแดงแล้วก็จะเป็นช้างแบบนี้นะคะจะเป็นวงวงจักๆแบบนี้นะให้ดูรวมๆน่าสวยมากชิ้นใหญ่ อันนี้จะเอามากางให้ลูกค้าดูของเพิ่งพับจบมาได้สองวันแล้ว แต่ยังไม่มีเวลาเอามาโชว์ให้ทุกคนได้ดูเลยเนี่ยค่ะลายสวยเอาไปตัดเสื้อได้นะคะตัดเสื้อตัดชุดตัดกางเกงได้หมดเลย นี่ค่ะ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวขอลื้อไปก่อนนะเมื่อกี้สีแดงอันนี้สีเขียวเดี๋ยวค่อยไปพับเก็บทีเดียวนะคะ นี่อันนี้เขียว เดี๋ยวก็ขอไปเก็บทีเดียว เราต้องพับใหม่อยู่แล้วค่ะว่ามันยับยุยี่แล้วอ่ะ อันนี้เขียวค่ะเขียวเขียวน้ำเงินออกน้ำเงินหน่อยๆนะคะนี่ ชิ้นใหญ่ลายเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นลายเชิงนะคะเขาจะเป็นลายเชิงแบบนี้เลยสวย แล้วก็สีแดงนะคะ อืม สีแดง อันนี้ก็แดงนะคะ อันนี้แดงจะเป็นแบบ เป็นลายเชิงอย่างเงี้ยนะคะสวยอันนี้จะออกเอ่อส้มแดงนะคะนี่เอาไปตัดเสื้อตัดชุดได้ค่ะเนื้อทิ้งตัวค่ะ แล้วก็สีนี้ สีออกน้ำเงินฟ้านะคะ น้ำเงินฟ้าลายนี้ก็สวยนี่อันนี้แบมเบิร์ดช้างนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมมาอุดหนุนมากดไลค์นะคะนี่ <coughs> นี่สีน้ำเงินตัวนี้ แต่ละแต่ละช้างเขาจะไม่เหมือนกันเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะคะ แต่ละโรงงานเขาจะก็สไตล์ก็ใกล้ๆเคียงก็แล้วแต่ แบบออกมานี่อันนี้ช้างแดงนะคะเชิงเหมือนกัน ค่ะจะเป็นช้างยืนนะคะทุกคนเขาจะเป็นช้างยืนนะหน้ากว้างเอ่อหน้ากว้างเขาอยู่สี่สิบสี่นิ้วนะไหมคะกางออกให้ไม่หมดแต่ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ นี่แล้วก็สีดำกลม สีดำกลมลายประมาณนี้ลายเชิงเหมือนกันค่ะช้างตัวเล็ก ช้างตัวเล็กหนึ่งกิโลเก้าถึงสิบหลาเบมเบิร์ดนะ ลายสวยๆเลยและสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบลายช้างนะคะ ก็จะมีลายแบบวินเทจแบบนี้ นี่ มีหลายสีนะเขาจะเป็นเชิงเหมือนกันนะคะให้ดูสีก่อนอันนี้สีแดงเอาไปตัดเสื้อตัดชุดตัดคอกระเช้าได้นะคะแล้วก็สี สีนี้ มันออกเอ่อออกอะไรอะ ออกเทาๆนะคะเทาน้ำเงินออกเทาๆน้ำเงิน นะ แบบนี้เลย สวยแล้วก็ดอกไม้นะคะดอกไม้ดอกสงกรานต์นะคะ ดอกสงกรานต์นะคะ นี่ สีนี้สวยค่ะ อันนี้สีแดงแดงเชิงเหมือนกันนะคะ อันนี้สีแดงเดียวกัน แล้วก็ตัวนี้ อ่า อันนี้สีม่วง อุ้ยสวยเอาไปทำเสื้อคอกระเช้าได้นะคะ แล้วก็เขียว เขียวทะเลตัวนี้นะคะ นี่สวยเหมือนกัน นี่เขียวทะเลตัวนี้ ก็จะมีตีน ไอ้ลายนี้จะไม่มีตีนเชิงนะคะ ดอกสงกรานต์ เดี๋ยวจะแยกออกไปนะคะ อันนี้มีสามสีละ สามสี่สีละ ผ้ามีหลายแบบค่ะทุกคน อ่า แล้วก็จะถ่ายเป็นแบบช็อตๆให้ทุกคนดูนี่สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีน้ำเงิน สีโทนเข้มหน่อยไปทำเสื้อคอกระเช้าคือแบบสวยมาก สีม่วง ต้องพับใหม่หมดแหละ เพราะว่าพับมามันอาจจะยุ่งยุ่งนิดนึง มันไม่เรียบเท่าไหร่ นี่ สีม่วงนะคะ ม่วงดำเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาคือเขาจะเล่นสีนะคะ เนี่ยสวย เขาจะเล่นสีในตัว อันนี้ก็ชมพูบานเย็นชมพูดอกแบบนี้สวยมากค่ะ นี่ อ่า ก็จะเป็นเชิงแบมเบิร์ดนะที่แม่ค้าชูนี้คือภาพแบมเบิร์ดทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับท่านใดสนใจโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า หก ห้า ได้นะคะ หรือ inbox เข้ามาหน้าเพจร้านตั๊กกี้ผ้าช่างกิโลนะคะ แม่ค้าจะทำลงช่องแดงด้วยนะคะ ลายธงลายไทยมีค่ะ จะจัดเซตให้ดูเป็นช็อตๆไปนะ สำหรับท่านใดที่ชอบทักเข้ามาสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อุดหนุนกดไลค์ค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะคะ